คู่เอกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลก่อนจะไปพูดถึงคู่นี้กันแนวทางหน้าช่องพวกเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก็จบยกกันไปไม่มีอะไรเสียหายครับแต่ผลประกอบการในบ้านเขียวของพวกเราก็ต้องบอกว่าสดชื่นเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นสายสูงอย่างหนองบัวพิชยะบาเยิร์นมิวนิกครับแค่นั้นยังไม่พอตัว วี ไอ พี อย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชุดโครงการสามพรีเมียร์ลีกครับมาครบมาเต็มทุกตัวยินดีกับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวด้วยสำหรับแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการหรือรวมกระทั่งฟุตบอลสดสูงแรกครับสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปสีแดงและแอปสีฟ้าครับสามารถจิ้มดูได้ในใต้คอมเมนต์ครับผมอ่ะไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับทางฝั่งของแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลเองวันนี้จะไม่มี key man คนสำคัญอย่างเควินเดบรอยและก็โอเดกานั่นเองครับทั้งสองทีมวันนี้ขาด key man คนสำคัญคนสำคัญด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าว่าทางฝั่งของแมนซิตี้ครับถึงแม้ว่าวันนี้จะขาดเควินเดบรอยครับก็ยังมีตัวทดแทนอย่างเบร์นาโดซิลวามาเตโอโควาซิชก็ถือว่า squad depth ทางฝั่งของแมนซิตี้ดูดีกว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลชัดเจนครับอย่างนัดล่าสุดอาร์เซนอลครับบุกไปเยือนอาตาลันตาครับการที่ไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดคอยปั้นเกมในแดนกลางทำให้เกมรุกของพวกเขาดูถดถอยลงไปมากนั่นเองครับวันนี้สื่อต่างประเทศก็ยังคงยกมาให้เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับดูดีกว่าที่ครึ่งช่วงตัวก็ต้องบอกว่าวันนี้ซิตี้เล่นในบ้านด้วยบรรยากาศเสียงเชียร์และแฟนบอลครับวันนี้เชื่อว่ากระหึ่มสนามเอติฮัดแน่นอนและก็ทีเด็ดทีขาดในจังหวะสุดท้ายครับวันนี้แมนซิตี้ยังคงดูดีกว่าชัดเจนครับวันนี้ถ้าจะมองหาผู้ชนะภายใน เก้าสิบ นาทีครับวันนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แล้วกันส่วนแนวทางเพิ่มเติมแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับทั้งไทยลีกชุดโครงการรอบดึกๆสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ